รับผิดชอบคอมเมนต์ของตัวเองด้วยนะคะ แม่ไม่ได้เอ่ยถึงใครนะคะ
ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสบ่
พูดวันนี้ถึง
เว้าให้เจ้าของพี่น้อง
ดาวพฤหัส ไม่ถึงดาวอังคาร
นะ เรื่องที่ FC ถามมาทำไมไม่เคลียร์ตัวเอง ไม่รู้จะเคลียร์หาพระแสงอะไรนะพี่น้อง เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ออกมาตั้งแต่วันที่13 14นะ จนวันเนี้ย ยังไม่มีใครเอาไลน์อันนั้นมาเล่นเลยนะ ยังไม่มีใครเอาไลน์อันนั้นอะมาเปิดดูอยู่นะพี่น้องนะ เห็นข่าวทั่วไปนะ ถ้ามีแบบเนี้ยเขาออกมาเล่นแล้วนะคะ สมองนะพี่น้องอย่าเอาไว้กั้นหู คิดวิเคราะห์แยกแยะ ถึงเฮาเป็นคนบ้านๆนะ แต่เฮาก็บ่ได้โกงไผนะคะ ถ้าสิเอาแบบนั้นนะเอาตั้งแต่อยู่กกอกแล้วค่ะ มันจังบ่ได้เฮ็ดงานเมื่อย แม่นบ่มีคนให้แบบนั้นแบบนี้ อีหยังอีฉันคือบ่เอาบ่เอาค่ะ มันบ่ภาคภูมิใจนะคะ เงินเขาให้ซื่อๆแหม เข้าใจบ่ค่ะ เงินให้มาแบบว่าเราไม่ได้ทำงานอะไร เหงื่อเราไม่ออก เราจะไม่เห็นคุณค่ามันนะคะ FC ที่เราหาได้เนาะ มันเป็นความภาคภูมิใจของเรานะคะ หยาดเหงื่อแรงกายของเราสองผัวเมียนะ ที่เราทำขึ้นมา ที่เราพากันหา ผัวทำงานเมียถ่ายคลิป เป็นเรื่องธรรมดา เราขยันเราถึงได้นะคะ คนขี้เกียจนะ ไม่ได้หรอกค่ะพี่น้อง
ได้อยู่รอกับของคนอื่น
ใช่ไหมคะ ไม่กลับนะคะ ไม่กลับสำหรับท่านใดที่ถามเนาะว่าจะกลับไปที่นั่นไหมไม่นะคะ
กลับไปใส่เดี๋ยวนี้
ไม่มีทางโอ้ยมีอยู่ถนนนะถนนหนทางมีนะแต่ไม่ไปนะใครจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างนะคะ วันนี้ยังไงก็ได้พูดหยาบคายพูดไม่เพราะแล้วนะ FC ฝั่งโน้นเข้ามาส่องไม่เป็นไรค่ะ ฝั่งไหนก็เข้ามาส่องเลยนะคะ
ดูโฆษณาให้ด้วยบอก
ไม่ได้ห้ามนะ เข้ามาดูเลยนะ แต่อย่าเอ่ยถึงบุคคลที่สามนะ พูดถึงดาวพฤหัสบดีโน่นนะคะ ใครประกาศนะคะ เข้าไปหาดูเลยนะคะ ใช่ใช่คุณจอยขอบคุณนะคะ ไม่ได้คิดเลยนะคะ ว่าจะไปเนาะแม่นแล้วถูกต้องเพิ่นว่ากดไลค์เป็นช่อง YouTube ไม่เป็นช่อง YouTube ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ที่เราทำนะทำงานทำคอนเทนต์ของพวกเราสี่สหายนะ เราก็พากันอยู่มอมอแม่แม่เนาะสี่สหายสายฮานะ แต่มี FC เข้ามาป่วนเยอะเยอะพี่น้องนะ สงสัยเขาหิวข้าว ไม่มีคนทำกับข้าวให้กินอะไรประมาณนี้เนาะไม่มีข้าวนึ่ง ใส่กระติบใส่หม้อหุงข้าวนะคะ ก็เลยป่วนกันเยอะนะ ขอบคุณนะคะ คุณยายพิมพ์เนาะ ยายไม่เชื่อใครเขาบอกขอบคุณหลายๆค่ะ
ป๊าป๊าโทรศัพท์ฉันอยู่ไหนเหรอ
แต่ยังไงนะ พวกเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ไปไหน
ไหนดูซิฉันจะเข้าไปดู
นะ กาลเวลาเท่านั้นนะจะพิสูจน์ ผู้ใดเข้ามาซองเราก็เพิ่มยอดไลค์ให้แน่ค่ะ อย่าซองได้ดอกหลาย บ่เว้าให้ฟังเด้พี่น้อง นะ
มันสิพิสูจน์ไปฮอดไสเดี๋ยวนี้
บ่ต้องพิสูจน์แล้วค่ะ ไม่ต้องท้าพิสูจน์กันแล้ว ไม่ต้องอยากดู
เราออกมาวันที่13
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันที่เท่าไหร่แล้วทำไมไลน์อันนั้นเขาไม่เอามาเล่น
ใช่ อยู่ตามภาษาเราดีที่สุด แม่มาต่อยพูดถูกแม่นค่ะ พวกหนูก็อยู่อยากอยู่ตามภาษาเนาะ ขอบคุณคุณนพพรนะคะ คุณจิดาภา ก็คนมันจ้องจับผิดแต่ ทัน แต่ อ๋อ ค่ะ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 
ตู้นี่ก็มีเลยนะ
ไปรับงานไปรับที่ไหนเนาะนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมานะ วันนี้พวกเราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ พวกเราก็ยังปูกระเบื้องที่บ้านน้องปอนนะ เราไม่ได้ไปแขวะใคร เราไม่ได้ไปเอ่ยถึงใครนะ มันผิดมากเลยเหรอคะพี่น้อง ที่พ่อมาต่อยบอกว่าคิดถึง อยากไปกราบองค์ปู่
แค่
แค่พูดแค่คำว่าคิดถึง
คำว่าคิดถึง มัน
คิดถึงอยากกราบองค์ปู่
ผิดเลยใช่ไหม
นะคะ มันผิดใช่ไหมคะ อะไรให้มึงให้มึงเนาะเมื่อกี้อ่านก่อนนะ ทาจอบจอบทาพิษ โอ้ไก่สร้างดอกค่ะ คุณวิไลพรขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ที่เข้าใจเนาะ สี่สหายรักค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ที่ผ่านมาพวกเราไม่ได้ทำเพื่อใครนะ ทำเพื่อตัวเราเองนะคะ FC เข้าใจกันใหม่เลยนะ ใช่ไหมนาย ที่ผ่านมาเราทำงานเพื่อตัวเราเองนะพี่น้อง เราไม่ได้ทำเพื่อใครทั้งนั้น เราพูดใหม่แล้วนะคะ เราทำเพื่อตัวเราเอง แล้วก็ทำเพื่อครอบครัวของเรานะคะ เอาตรงๆแม่นบ่ค่ะ ทำเพื่อครอบครัวเราเองค่ะ บ่ได้เฮ็ด เพื่อไผทั้งนั้น นะคะ เข้าใจตรงกันเนาะ จังบ่ได้เว้าอีก แต่ผู้ใดสิตอบมาก็สร้างหัวมันเถอะค่ะพี่น้องนะ คนบ่ดีในสายตาเขานะ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ดีคือเก่านะคะ คนบ่เฮ็ดอีหยังนะคะ พี่น้อง ถ้าเขามองว่าดีแล้วก็คือดีตลอด บ่มีดอกสิชั่วนะ เฮ็ดชั่วมา 800 เทื่อ พี่น้อง เฮ็ดดีเทื่อเดียว ดีจ้อย เฮ็ดดีมา 800 เทื่อ เฮ็ดชั่วเทื่อเดียว ผิดซ้ำ ห่ามันนี่ แม่นบ่พี่น้อง
เอาแม่ เอาไป
บุญของเราที่ออกมาได้ อู้ย แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ไหน
แม่น
สวัสดีครับ ไปครับ ไปแน่นอนนะฮะ
ไปไสเดี๋ยวนี้
ไปแต่งงาน
ผมจะไปแน่นอน พวกเราสี่สหายไปแน่นอน ในโพธิยิ่งจะรีบไป
ไปไหน
ไปยกเลิก Wi-Fi ไปเสียค่าปรับ
เอาเงินใส่เนาะ เสียไปตั้ง 5,000
5,000 บาทครับพี่น้อง
5,200
ใช้แค่
5,200 บาทนะคะ เขาไม่ได้ให้ยกเลิก
ใช้ไม่ถึง ฟรี 2 เดือน เสียค่าปรับนะครับ กล่อง Wi-Fi เฮาก็บ่ได้เอามา เอาไปคืนเขาครับ ที่ทำงาน TOT ก็มาถอนเองครับ เขาไม่ได้มาถอนเองครับ
เขาไปถอนเองเด้อ
เขาไม่ได้ไปถอนเองครับ
เว้าไป
อยู่หั่นล่ะครับ เขาถอดออกไปครับ นะครับ แต่บ่ฮู้ว่ามัน
สวัสดีค่ะ
ถิ่มลงน้ำหรือ